ทุกคนค่ะไม่แนะนำไม่ได้แล้วนะคะสำหรับเตาไฟฟ้า Induction 2in1 Humu นะคะ ตัวเนี้ยอยากจะบอกว่าที่บ้านแม่แตนนี่ชอบมากๆเลย เขาเป็นเตาไฟฟ้าสองหัวนะคะ ที่มาพร้อมกระทะปิ้งย่างพร้อมฝาปิดมินิมอลมินิใจมากๆเลยค่ะ ลูกสาวนี่ชอบมากๆเลย เวลาแม่เข้าครัวนี่แย่งตลอดเลยนะคะ ตัวนี้สามารถทำอาหารได้หลากหลายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกง ทอดได้เลยเนาะ หน้าเตานี่ทำมาจากวัสดุคริสตัลเพลทนะคะ เคลือบด้วยวัสดุพื้นผิวอย่างดี ทนทานกันน้ำกันรอยขีดข่วน มีปุ่มควบคุมแบบสัมผัส มีไฟแสดงหน้าจอ LED สามารถปรับความร้อนได้ 8 ระดับ และสิ่งที่แม่แตนชอบมากคือเตาไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ ยังสามารถวางถาดปิ้งย่างที่แถมมาด้วยนะ ใครที่ชอบสายปาร์ตี้ปิ้งย่างนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะบาร์บีคิวก็ใช้ได้สบายเลยค่ะ ตัวเนี้ยแม่แตนขอบอกเลยนะคะว่าที่บ้านชอบมากสำหรับใครนะคะที่เป็นสายเกาหลีสายมินิมอลไม่ควรพลาดนะคะ บอกเลยว่าใช้แล้วคุ้มซื้อแล้วคุ้มรับรองค่ะ